การเซฟ ROM FlashRom ของการ์ด RX 5700 จะต้องใช้โปรแกรม ATI WinFlash 293 พัทขึ้นไปนะครับ ให้นำโปรแกรมไปวางไว้ในไดรฟ์ C และเปิด
มีแค่ใจก็คงไม่พอว่างนี้ไปขอลูกเขาต้องใช้ตัง
Run Admin ก่อน 1 ครั้ง หลังจากนั้นให้ไปที่ Search พิมพ์คำว่า cmd เพื่อเรียกหน้าต่าง Command ขึ้นมานะครับ
แค่ไปแลงก็คงไม่ฟัง
เมื่อได้หน้าต่าง Command เราจะ
ความหวังฉันยังไม่ม
ทำการเรียกไดรฟ์
ี หากเธอคิด
เรียกโฟลเดอร์
รักฉัน อยากจะถามเธอเลยวันนี้ ถ้าฐานะทางบ้านไม่ด
ตามด้วยการเรียกใช้คำสั่ง
ี
เรียกใช้โปรแกรมนะครับ
คนดีรับได้หรือเปล่า
ขีด i คือคำสั่ง
ฉันมันจนเธอรับได้ไหมเครอทคือไรไม่ได
การเช็คการ์ดทั้งหมด ที่ต่อไว้นะครับหรือที่ Windows มองเห็นตอนนี้
้ เคเป็น น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็น
ซึ่งการ์ดผมจะมีอยู่ 5 ใบนะครับผมจะทำการ
น้ำบ้านฉันเย็นนี่ตา
unlock
ย
การ์ดตัวที่ 1 ก่อนนะครับ
ฉันไม่มีหรอกคอใส่ทองมีแต่ไส้สิ้นล่วงพอเข้ามัดให้เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม
ตัวที่ 1 ก็คือตำแหน่งตัวที่ 0
ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหมกับชายอย่างฉัน
หลังจากทำการ unlock นะครับ ผมจะทำการเซฟไฟล์ ROM ออกจากตัวการ์ดจอ โดยใช้คำสั่งขีด f ขีด s ตามด้วยตำแหน่งการ์ด ตามด้วยชื่อ ROM ซึ่งเราจะตั้งว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องลงท้ายด้วย .rom
คนจะรักต้องเริ่มด้วยใจส่วนขั้นต่อไปค่อยช่วยเหลือกัน มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นสำคัญอยู่ที่หัวใจ
เมื่อได้ไฟล์ ROM มานะครับ เราจะทำการ แก้ไข
หากเธอคิด
โดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแก้ค่าพวก
รักกัน
power limit หรือ
แค่เพียงหวังให้เธอสบา
ค่า voltage ของการ์ด
ย อยากจะบอกก่อนที่จะสายว่าเธอจะรับฉันได้หรือเปล่า
5700 นะครับ
ฉันมันจนเธอรับได้ไหมเครอทคือไรไม่ได้เคเป็น
ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะแก้แค่ค่า timing ของ
น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็นน้ำบ้านฉันเย็นนี่ตา
การแก้ค่า
ย
timing นะครับ
ฉันไม่มีหรอกคอใส่ทองมีแต่ใส่สิ้นล่วงพอเขามัด
ให้เข้าไปแก้ที่ 1,500 ให้ไปที่ DRAM 12 เปลี่ยนเป็น 8,900
ให้เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหม
และก๊อปทั้งหมด วางที่ 1,800 วางที่ 1,875 วางที่ 2,000
ฉันมันจนเธอรับได้ไหมเครอทคือไรไม่ได้เคเป็น
แต่ค่าพวกนี้แต่ละ ROM มันก็แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ วางตั้งแต่ 1,500 ลงมา
น้ำอุ่นฉันก็ไม่เคยเห็นน้ำบ้านฉันเย็นนี่ตายฉันไม่มีหรอกคอใส่ทองมีแต่ใส่สิ้นล่วงพอเขามัด
ทำการเซฟ ROM ไว้ในไดรฟ์
ให้
C นะครับ
เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม
ไว้ในโฟลเดอร์ที่ โปรแกรมอยู่นะครับ
ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหมกับชายอย่างฉัน
หลังจากนั้นเข้าไปหน้าต่าง Command เหมือนเดิมนะครับ
เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม
พิมพ์คำสั่งเรียกไดรฟ์เรียกโฟลเดอร์
ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหม
เรียกใช้โปรแกรมเหมือนเดิมเลยครับ
หากได้ฉันเป็น แฟน
กลับได้ไหมน้อง
กลับไม่ได้เลิกนานแล้วแหละ
อ๋อโลเลวลาว
ฉันไม่มีหรอกคอใส่ทองมีแต่สายสิ้นล่วงพอเข้ามัดให้เป็นแฟนกันเธอจะรำได้ไหม
ตอนนี้ผมจะทำการแฟลช
ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครไหมกับชายอย่างฉัน
ก่อนที่จะแฟลชเราต้อง unlock ROM ก่อนอีกรอบนะครับ
พยายามทำทุกทาง ให้เราสองคนสบาย รถยนต์กา ไม้แค่แต่รถเครื่อง
คำสั่งที่จะใช้แฟลชนั่นก็คือ -f
เธออายใครไหม
-p และตามด้วยตำแหน่งการ์ด
เวลาเธออยู่กับเพื่อน
แล้วชื่อ ROM ที่เราแก้ค่า timing ไว้นะครับที่เซฟไว้
แฟนเพื่อนเขามารับ ขับรถยนต์ ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า สัญญาได้ไหมจะอยู่ด้วยกัน ถึงมันจะไม่สบายเธอเท่านั้นที่ทำฉันยิ้มได้
เมื่อค่าไม่ขึ้น Error ก็
ในวันที่เลวร้ายก็ยังม
ปิด กากบาทแล้วก็ทำการ restart เครื่องนะครับ
ี เธอ
ผมแฟลชการ์ดจอ RX 5700 XT เสร็จทั้ง 5 ใบนะครับ ผมจะมาลอง run test ดูนะครับ ซึ่งค่าที่วิ่งนิ่งๆของการ์ดตระกูลนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ประมาณ 55 ถึง 56 นะครับ ที่นิ่งๆนะครับ กินไฟประมาณ 100 ถึง 110
พยายามทำทุกทาง
ส่วน ถ้าจะดันไป 60 59 ถามว่าดันได้ไหมดันได้ครับ
ให้เราสองคนสบาย รถยนต์กา
แต่ก็อาจจะกินไฟเยอะหน่อย
ไม้แค่แต่รถเครื่อง เธออายใครไหม
ส่วนการแฟลชวิธีที่ง่ายกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาสอนใน EP ต่อไปนะครับ
เวลาเธออยู่กับเพื่อน
ส่วน EP นี้ก็คงจบแค่นี้ครับ
แฟนเพื่อนเขามารับขับรถยนต์ ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า